สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสาระการเมืองวันนี้เสนอคำว่าการจัดการชุมนุม ท่านผู้ชมครับการจัดการชุมนุมเนี่ยถือว่าเป็นองค์ความรู้ในการจัดการชนิดหนึ่งนะครับเป็นองค์ความรู้ว่าด้วยการจัดการภาคสังคมที่ไม่ใช่ภาครัฐหรือภาคธุรกิจ การจัดการการชุมนุมเนื่องจากการชุมนุมเนี่ยเป็นเครื่องมือเป็นกลไกของภาคสังคมที่จะเข้าไปมีบทบาทในการตอบโต้ในการท้าทายหรือหนุนเสริมกับรัฐดังนั้นการจัดการการชุมนุมเนี่ยจึงเป็นการจัดการของฝูงชนการจัดการผู้คนที่มีจำนวนมากเนื่องมาจากการมีประเด็นร่วมมีปัญหาร่วมมีความต้องการร่วม นะครับยกตัวอย่างมีปัญหาเรื่องไม่ต้องการยิ่งลักษณ์มีปัญหาเรื่องประเด็นที่ไม่ต้องการยิ่งลักษณ์ไม่ต้องการระบบทักษิณหรือมีประเด็นร่วมที่ต้องการยิ่งลักษณ์เชียร์ยิ่งลักษณ์เช่นการจัดการชุมนุมของนปช.การจัดการชุมนุมของกปปส.ท่านผู้ชมครับการจัดการชุมนุมเนี่ยไม่ได้มีระยะเวลาสั้นๆนะครับในปัจจุบันนี้ในทางการเมืองการจัดการชุมนุมเป็นการจัดการชุมนุมในระยะยาว ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ10 วัน 20 วัน 30 วัน 40 วัน 50 วันขึ้นทั้งนั้น การจัดการชุมนุมแบบนี้มันจะต้อง สร้างอารมณ์ร่วมร้อยรัดอารมณ์ของผู้คนร่วมสร้างกิจกรรมต่างๆผมขออนุญาตนำเรียนว่าเวลาการจัดการชุมนุมเนี่ยนะครับ ผู้ชุมนุมเนี่ยจะต้องถูกจัดการโดยผู้นำของการชุมนุมเพราะผู้นำของการชุมนุมหรือกลุ่มผู้นำของการชุมนุมเนี่ยช่วงแรกๆนี่ก็จะสร้างอารมณ์นะครับบิวอารมณ์หรือสร้างอารมณ์ให้มีเป็นไปตามประสงค์ของ ผู้จัดการชุมนุมเช่นถ้ากปปส.ก็จะต้องบิวอารมณ์ของผู้คนที่มาจัดการชุมนุมให้เห็นว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่มีความชอบธรรมอย่างไรหรือมีอะไรที่เป็นประเด็นปัญหาในขณะที่นปช.นี่ก็บิวอารมณ์ของผู้คนว่ายิ่งลักษณ์ดีอย่างไงบิวอารมณ์ เพื่อปลุกเร้าอารมณ์ของผู้คนช่วงที่สองนี่ก็อาจจะออกมา ในรูปแบบของการให้ความรู้นะครับการให้ความรู้ว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยมีประเด็นปัญหาอะไรมีข้อมูลมีข้อเท็จจริงเพราะงั้น จึงต้องระดมฝ่ายที่มีความรู้เช่นนักวิชาการผู้ที่ทำศึกษาเรื่องนั้นในฝ่ายของฝ่ายที่สนับสนุนยิ่งลักษณ์ก็ ต้องให้ความรู้ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่ดีอย่างไรนโยบายเป็นยังไงนะครับเพราะงั้นการจัดการชุมนุมจึงเป็นเรื่องที่จะต้องทำอยู่สองส่วนในขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับการจัดการชุมนุมเนี่ยจะต้องมีของกลุ่มผู้นำหรือต้องมีคณะทำงานคณะกรรมการแบ่งเป็นฝ่ายต่างๆมากมายครับฝ่ายเวที นะครับก็จะต้องมีนะครับจะต้องวางแผนเวทีว่าช่วงไหนเป็นยังไงช่วงไหนใครจะต้องขึ้นช่วงไหนจะมี present กันยังไงช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงค่ำช่วงดึกนะฮะจะต้องมีจัดการเวทีนะครับ คณะกรรมการ ความปลอดภัยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับคณะกรรมการความปลอดภัยดูแลความปลอดภัยผู้ชุมนุมเพราะมีกันมากความปลอดภัยอันนี้ก็จะต้องแบ่งเป็นฝ่ายต่างๆฝ่ายหาข่าวฝ่ายจู่โจมฝ่ายลาดตระเวนนะครับ อาหารครับท่านผู้ชมครับอาหารก็เป็นเรื่องใหญ่กองทัพเดินด้วยท้องมันจะต้องมีโรงครัวมีครัวหลักนะครับการชุมนุมใหญ่วันไหนที่เป็นการชุมนุมไหนนัดคนมากๆจะต้องมีครัวเสริมครัวหลักก็คือทำทุกวันครัวเสริมทำอาหารตลอด24ชั่วโมงนะครับฝ่ายหาข่าวฝ่ายเสนาธิการสิ่งเหล่านี้กลายมาเป็นกระบวนการแบ่งงานกันนะครับเพื่อที่จะแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายต่างๆนะครับนอกจากนั้นนะครับในการชุมนุมเนี่ยจะต้องมีกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่สำคัญก็คือกิจกรรมที่จะต้องเสริมสร้างกระบวนการชุมนุมเพื่อที่จะออกมาให้เป็นข่าว ต้องทำให้เป็นข่าวให้ได้ครับการยกระดับนี่ก็คือกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้เป็นข่าวนะครับหรือว่าการเดินไปรถโชว์ไปที่นั่นที่โน่นหรือการทำเรื่องนั้นเรื่องนี้การทำให้บันเทิงสนุกสนานต้องทำกิจกรรมที่อีกอันหนึ่งนะครับก็คือกิจกรรมเพื่อแสดงออกให้เห็นถึงสัญลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของผู้ชุมนุมเพราะในการชุมนุมนี่ครับการจะได้รับการยอมรับหรือไม่ยอมรับเนี่ยไม่ได้มีฝูงชนจำนวนมากไม่ได้มีผู้คนจำนวนมากเพียงอย่างเดียวนะครับ อัตลักษณ์สัญลักษณ์ก็จะเป็นนกลไกสำคัญที่จะไปหนุนเสริมส่งให้พลังของการชุมนุมมีบทบาทนะครับท่านผู้ชมครับการชุมนุมเราไม่บอกได้นะครับว่าผิดหรือถูก นะแต่การชุมนุมเนี่ยมันจะบอกได้อย่างเดียวก็คือการได้รับการยอมรับมากน้อยขนาดไหนเพราะฉะนั้นฝ่ายกิจกรรมที่ดูแลในโซเชียลมีเดียนะครับหรือดูแลในฝูงชนจริงๆก็จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อที่จะออกแบบทำกิจกรรมที่จะให้เดินไปอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือเป้าหมายหรือประเด็นที่กลุ่มผู้ชุมนุมต้องการให้ได้รับการบรรลุได้รับการตอบสนองครับเช่นนปช.ก็ต้องการที่จะได้รับการเลือกตั้งหรือให้ยิ่งลักษณ์อยู่ต่อกปปส.ก็ต้องการที่จะให้ไม่มีการเลือกตั้งหรือนำไปสู่การสร้างองค์คณะบุคคลที่เป็นรัฐาธิปัตย์แล้วก็นำไปสู่การปฏิรูปการเมืองก่อนและค่อยจัดการเลือกตั้งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องขึ้นอยู่กับกิจกรรมขึ้นอยู่กับการจัดการทั้งสิ้นครับ นี่คือสาระการเมืองครับ